โอ้โห
มาเห็น
นี่รถหรือเรือไดหมึกเนี่ย ฮะ โอ้โห สว่างจ้า ดู โอ้ตรงข้างก็มีนี่ ข้างหลังก็มีนี่ เฮ้ย รถมันต้องทำอย่างนี้ โอ้โห ดู โอ้โห ใครเข้าใกล้นี่แบบเปิดไฟใส่เลยตาบอดได้นะเนี่ย โอ้โหอลังการอ่ะ เข้าป่าได้เลยนะเนี่ย
เฟี้ยวเปล่า
เออ
ข้างหน้าก็โคตรสว่างอะ
สุดยอดอ่ะ นี่นะเราจอดแคมปิ้งได้เลยนะเนี่ย โอ้ดูข้างหน้าดิ โอ้เข้าป่าได้เลยดูดูดู โอ้สุดยอดอ่ะ ดูฝั่งนี้พี่น้อง นี่มีไฟฉายข้างรถด้วยนะ ดู นี่มันรู้ไปซะบ้างว่ารถใคร ไม่มีใครทำนะแบบเนี้ย นี่ นี่เป็นยังไง เข้าป่านี่สบายแล้วเนี่ย
ไปชมหน่อยสว่างขนาดนี้
เอาไปชมนี่ไปชมนี่มันเป็นยังไง นี่ ดูดูดู ไอ้อ้วน นี่ ไอ้อ้วนเป็นยังไงล่ะ ไฟป๊าป๊ามันสว่างขนาดไหนดูอ้วนชอบไหมล่ะ ลิลลี่ชอบไหมลิลลี่ ลิลลี่ชอบไหมลิลลี่ โอ้ลิลลี่บอกชอบชอบ